เข้าสู่ประเด็นเลยด่วนด่วนที่สุดและด่วนมาก
รับโทรศัพท์ไม่หวัดไม่ไหวตั้งแต่เช้ามืด
ใช่ ใช่ค่ะ
เรื่องของเรื่องมีข่าวจากต่างประเทศชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
ในข่าวบอกว่า โดนัลด์ทรัมป์มีคำสั่งด่วน
ค่ะ
สั่งระงับวีซ่า เจ็ดสิบห้า ประเทศรวมถึงประเทศไทยหมายความว่าตั้งแต่วันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนไทยจะไม่ได้รับวีซ่าเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาหรืออย่างไร
เออหรือเปล่าพอข่าวนี้ออกมาทุกคนก็คิดเป็นแบบนั้นเพราะนั้นคนที่จะไปสหรัฐเขาเลยปั่นป่วนลูกหลานเรียนอยู่สหรัฐเขาก็เลยปั่นป่วนกันหมดเลย
ต่อไปนี้ต่อไปนี้คือข้อมูลที่ผ่านการกรองมาในระดับหนึ่ง
ค่ะ
จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่รอฟังสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทย
ชี้แจงอีกทีหนึ่ง
ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออ
อ่ะโอเค
ฝากถึงสถานทูตแล้วกันวันนี้น่าจะมีชี้แจงอะไรบางอย่างไม่งั้นป่วนแน่นอน
ข้อมูลกรองในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โดนัลด์ทรัมป์สั่งระงับการออกวีซ่าให้แก่พลเมืองของ เจ็ดสิบห้า ประเทศ รวมถึงประเทศไทยมีผลตั้งแต่วันที่
ใช่ค่ะ ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าวันนี้วันที่สิบห้านะคะจะไม่ป่วนได้อย่างไรอืม
ใจเย็นๆใจเย็นๆข่าวที่กรองมาในเบื้องต้นเขาบอกว่าระงับออกวีซ่าเฉพาะวีซ่าประเภทพำนักถาวร
ขีดเส้นใต้คำว่าพนักถาวรไม่รวมวีซ่าชั่วคราว
วีซ่าชั่วคราวก็อย่างเช่นเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อไปติดต่อเจรจาธุรกิจ
ท่องเที่ยว ค่ะ
ดังนี้เป็นต้น
ไปแล้วกลับอ่ะอืม
คำถามก็คือคำว่าพำนักถาวร ตามคำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์ครอบคลุมแค่ไหน
นักเรียนไปเรียนหนังสือได้ไหม
เช่นไปเรียนหนังสือ
เออเพราะต้องเรียนเป็นปีอ่ะอืม
ได้หรือไม่ ก็เรียนกันเป็นปีอยู่กันเป็นปี
ใช่
ได้หรือไม่
เอออันนี้ ดูกันต่อค่ะ
วีซ่าชั่วคราวรวมถึงเรื่อง รวมถึงเรื่องผู้ปกครอง จะเดินทาง ไปเยี่ยมลูกหลานที่เรียนอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
และตั้งใจจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับลูกหลานสักเดือนสองเดือนได้หรือไม่
เออ อืม
เข้าข่ายวีซ่าพำนักถาวรวีซ่าชั่วคราว
ต้องรอเขาอธิบาย
ผมเข้าใจว่าภายในวันนี้นะครับภายในวันนี้
ค่ะเชื่อ
ก็น่าจะมีคำชี้แจงจากสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทย
ค่ะ
อ่ะจบเป็นหนึ่งข่าว
ใจเย็นๆก่อนนะ
ใจเย็นๆอย่าพึ่ง
เออคนมีกระตังที่จะไปสหรัฐทั้งหลายโปรดใจเย็น
ที่จริงนะ
<laughs> อืม
ไม่เที่ยวสหรัฐก็ได้
เหรอเที่ยวประเทศไทยเนาะ
เที่ยวประเทศไทยดีที่สุด
เอ้ยที่เที่ยวบ้านเรามีเยอะอืมอ่า
ใช่ หรือไม่ก็เที่ยวประเทศที่เป็นมิตรกับประเทศไทยจริงๆนึกไม่ออก
เช่น <laughs> อุตส่าห์ถาม